ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำอ่าขนมสาคูให้ดูจ้า วันนี้จะมาทำขนมสาคูนะคะ สาคูไส้หมูจ้า วันนี้เราจะมาผัดไส้ก่อนนะคะ今日嚟整呢個西米粉果俾大家睇，呢個有豬肉碎嘅，มีหมูสับนะคะ หมูสับจ้า มีน้ำตาล น้ำตาลปี๊บ有黃糖泰國黃糖有花生มีอ่าถั่วลิสงคั่ว มีหอมแดงซอย หอมแดงหอมแดงสับนะคะเดี๋ยวก้อนชงอ่าตกซอยเคยอ่ะ仲有仲有補菜嘅啊呢個啊อ่าไชโป๊หวานนะคะไชโป๊หวานแล้วมาทำกันเลยจ้ะ落少少油啊，炒嗰啲餡先，整個餡先，ทำไส้ก่อนจ้ะ ผัดไส้ก่อนจ้ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย ใส่หอมสับเข้าไป หล่อที่ก้อนชง 炒啲乾蔥先，ใส่น้ำมันนิดเดียวหล่อซิ้วๆ油得㗎啦，爆香嗰啲誒乾蔥就得㗎啦，啲乾蔥咧就剁碎佢啊。ผัดไส้ก่อนจ้ะตามด้วยไชโป๊หวานนะคะหล่อที่สาคูซอยเหรอเฮ้ยไชโป๊ใส่ไชโป๊หวานเข้าไปผัดจากนั้นก็ใส่หมูสับเข้าไปจ้ะใส่หมูสับเข้าไปหล่อที่ที่หยกซอยหล่อให้ขาวจะขาวไปเราจะทำการผัดไส้ก่อนนะคะ เอาน้ำมันน้อยไปหน่อยใส่น้ำมันอีกนิดนึง แห้งไปหน่อยจ้ะ จะก้าซีซิวยาวเลยเฮ้ยทายก้น โอเคประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวผัดเข้าไปน้ำมันหมูก็จะออกนะคะได้เป็นหมูสามชั้นบด ใส่พริกไทยเข้าไปจ้ะ หลอดที่หูที่ฟันเหรอเฮ้ยหลอดโต้ซิวๆกันใส่เยอะนิดหน่อยจ้ะ ผัดจ้า จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วนิดหน่อยจ้ะหลอดที่อ่าซีเยาเลย ใส่ซีอิ๊วนิดหน่อย จากนั้นเราใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปจ้ะ ก็มาหลอกที่ทายเกาะหวองทองเหรอเฮ้ยอ่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปจ้ะตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อย จะหลอกที่ซีซ่าทองเหรอเฮ้ย ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปแล้วใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยจ้ะโอเคจ้ะ ชิมดูก่อนนะคะยังน้ำตาลยังไม่ละลาย ใส่พอดีแล้วจ้ะ ใส่พริกไทยอีกนิดนึง พอดีแล้วจะหวานพอดีเค็มพอดีแล้ว ผัดให้ออกเหนียวเหนียวนิดหน่อย ถ้าก็เคยยาวที่อ่าซิวซิวกิดกิดเตอ่ะ นี้เราก็จะใส่ถั่วลิสงคั่วเข้าไปจ้ะ ถั่วลิสงแล้วก็ทุบพอแตกนะคะทุบ ถั่วลิสงบดถั่วลิสงคั่ว ผัดให้เข้ากันก็เช้าจะใส่เช้าละ จะคั่วเดี๋ยวผัดต่อไปอีกประมาณสักสองสามนาที รอมันเหนียวเข้ากันจ้ะ ทีนี้ผัดแล้วทีนี้ก็รอพักไส้ให้เย็นก่อนนะคะเราถึงจะมาปั้นได้จ้ะ ก็มาเช้าต้องเคยท่านตรงเคยไหวจีอ่าสิ้นทีวีใช่โตยะเก่าๆกันฮะ ผัดอีกหนึ่งนาทีจ้ะ ก็พักไว้ให้รอให้ไส้เย็นก่อนนะคะโอเคประมาณนี้เราจะโอเคเหนียวแล้วนะคะ ทีนี้ก็พักไว้ใส่ชามพักใส่ชามไว้พักไว้ กันจีแล้วจะ ท่านตรงเคยอ่ะจะปัดชุเหล่อ่ะปัดชุเหล่แก ปัดชุเหล่ท่านตรงเคยแก โอเคเราพักไส้ไว้ก่อนนะคะรอให้เย็นก่อนแล้วถึงจะมาปั้นมาปั้นได้จ้ะ ท่านตรงเคยสินะ จากนั้นนะคะเราก็มาทำน้ำมันน้ำมันร้อนนะคะน้ำมันสุกน้ำมัน น้ำมันสุกนะคะน้ำมันร้อนแล้วทำแล้วก็ พักให้เย็นก่อนนะคะ เราจะมาทาจ้ะ แล้วก็ให้สุกเหยากะเจงเจ้าสุกเหยาเจงเจ้าสุกเหยาสินะ ก็มาเหยาที่เออ 蒜炸蒜炸蒜噶，呢個炸蒜啊，呢個เป็นกระเทียมเจียวนะคะเดี๋ยวจะมาโรยหน้าจ้ะ ทีนี้เราทำยังไงทีนี้เราก็จะมาทาใช้ผ้าขาวบางนะคะรองกับซึ้งรองกับถาดที่เราจะไปนึ่งนะคะเราจะมาทาน้ำมันสุกน้ำมันนะคะเราทาไปก่อนนะคะก็มา用啲白白布啦，咁啊要嚟蒸噶，呢個要嚟蒸噶，啊有窿窿噶呢個啊，個盤嘢有窿窿噶，咁啊俾佢有啲空氣啊，咁樣放啲白布落去，咁樣搽啲熟油落去啊。ทีนี้เราจะมาทาน้ำมันจ้ะ ทาน้ำมันกับผ้าขาวบางนะคะ ก็มาฉาที่เหยาเหรอเฮ้ยโมเปกชี่อ่ะ เราจะไม่ทำให้มัน ติด ติดกับอ่าผ้าขาวบางนะคะเราก็ต้องมาทาน้ำมันก่อนจ้ะ ฉาที่สุกเหยาสินะ ทาทิ้งไว้ก่อนจ้ะเดี๋ยวรอเราพักเราพักไส้ให้เย็นกว่านี้ก่อน ไส้ยังร้อนอยู่นะคะ ทาน้ำมันไว้ก่อนจ้ะ โอเคทาน้ำมันพักไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ส่วนน้ำมันนี้ก็เอาไว้นึ่งสุกแล้วเรามาทาอีกทีเจ้งสุกจอที่เฮาแล้วจอยฉาที่สุกเหยากะก็ก็จะซ้ำเราเฮยนี่ก็เอ่อจาซุนกะเราจะมาโรยด้วยกระเทียมเจียวจ้า พักไว้อย่างนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาล้างไส้จ้ะ อันนี้อันนี้ยังไม่เย็นนะคะอย่าพักไว้ยังไม่เย็นนะรอให้เย็นก่อนแล้วถึงจะปั้นได้จ้ะเนี่ยท่านตรงเคยอ่ะสิ้นจีวีใช่โตเลยจะเก่าๆกะ ก็มาตั้งตัวจันสิ้นรอสักพักหนึ่งก่อนจ้า มาจ้าแล้วก็ให้ไส้ไหมกะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น <coughs> สาคูนะคะ เราจะมาล้างผ่านน้ำจะสาคูแล้วก็มาชงยะชงกอสอยเลยอ่ะ แล้วจันยูละใช่แกอ่ะ เราจะมาล้างผ่านน้ำจ้ะ ตัดก่อนนะคะล้างผ่านน้ำพักไว้ประมาณสี่นาทีก็มาชงชงยะชงกอสอยเคยอ่ะตั้งตัวสี่ฟันจงอ่ะ 沖一沖水，沖一沖佢。沖一沖過水啊，得ล้างผ่านน้ำจะได้แล้วค่ะ ล้างผ่านน้ำนะคะพักไว้ประมาณสี่นาทีจ้ะ ทีนี้ก็พักไว้สี่นาทีนะคะ อ่าให้มันสะเด็ดน้ำซะก่อนจะสี่นาทีนะคะ ก็มาตั้งโต๊ะเคยเถงทรายสวยอ่าเถงทรายก้อนอ่าตั้งโต๊ะสี่分鐘就可以整噶啊มาฟองเรา去呢度啦พักไว้ก่อนจ้ะ มาจ้าผ่านไปแล้วสี่นาทีนะจะมาปั้นกันเลยจ้ะ ไส้ของเราก็กำลังอุ่นๆนะคะเย็นลงแล้วแต่ยังอุ่นๆอยู่จ้ะก็ปั้นได้นะคะก็ท่านตรง咗有少少暖暖地嘅可以整到噶呢個整準準備啊啊整好佢就放喺度啊เราปั้นเสร็จแล้วก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะคะ เตรียมหม้อไว้สำหรับนึ่งเลยจ้ะอันนี้ได้ที่แล้วนะคะโอเคนะคะทีนี้เราจะมาปั้นกันเลยจ้ะ โอเค 咁樣啊整開佢ทำอย่างนี้แบะออกนะคะทีนี้เราก็ปั้นไส้จ้ะ มือขวาปั้นไส้นะคะมือขวาปั้นไส้ใส่ไปเลยจ้ะไม่เป็นไรจ้า ทีนี้ก็หุบ กำเดียวฟองเหรอเฮ้ยก็เนี่ยใช่ละ ใช่ต้องยืนเย่งละฮะ ใช่ต้องยืนเย่งกันละฮะแต่ก็ ทีนี้เรามาปั้นกันเลยนะคะ ก็จะเป็นกลมๆแบบนี้นะคะมายืนเจ๋งเจ้ายืนอย่างละโอล่าไก่จกละ มือซ้ายแบะออกนะคะ ใส่สาคูเข้าไปแล้วก็แบะออก มือขวาไม่ต้องปั้นอะไรใส่ลงไปเลยจ้า ไม่ต้องปั้นก็ได้ แล้วก็ใส่กบเข้าไปเอาสาคูเนี่ยกบเข้าไปจ้ะ กบเข้าไปแล้วก็ปั้นให้มันเป็นออกกลมๆ ใช่เหรอเฮ้ยเจ้าตะกะละอ่ะ เจ๋งเจ้ายืนเหยียงเจ้าตะกะละก็หูชี้กะ เจ๋งสัตว์เคยอ่ะ จะหมูทายสัตว์อ่ะหมูกำเจ้าทายสัตว์เดี๋ยวก็ไม่จะลานกันละ ก็ปั้นเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ก็วางลง ทำอีกจ้า จะทำสักสิบลูกพอ ทำสักสิบลูกนะคะ ถึงแล้วเปล่าสิบลูกเนี่ย ดูก่อน เราล้ำอยู่เจ๋งตัวสับรับตัวแล้วไทยเจ๋งเจ๋งตัวสับรับละ ใช้เจ้าหยุนเหยิงแล้วจะปีนเจ้ากำเยิงกะลา วางลง โอเค ไก่จบละ ทำอีกจ้า ระวางไส้ไปเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องปั้นก็ได้จ้ะ ให้ให้ไส้มันอยู่ตัว มันไม่ มัน มันไม่ออกมาก็ดีแล้วจ้ะ ไส้มันไม่ทะลักออกมานะคะ โอเคแล้วนะคะ ปั้นได้ก็โอเคแล้วจ้ะ โอเค ได้แล้วนะคะ โอเค ไก่จกละ ทำอีกจ้า แบะแบะออกนะคะ แบะแบะออกนะคะ ใส่ไส้ลงไป ใครจะปั้นไส้ก่อนก็ได้ หรือจะวางลงไป แล้วก็เอา สาคูกบเข้าไปด้านบน แล้วก็ปั้นเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องปั้นไส้ก็ได้จ้า เนี่ย แล้วก็ปั้นอย่างนี้นะคะ ปั้นมันออกกลมๆ ก็ไม่เจ๊งต้องเคยยืนอย่างไว้เจีย กำเจ้าเคยหมูถ่ายสัตว์อ่ะกำเจ้าเคยยืนจะตะกะละละ จะปีนเจ้ายืนละ เอาล้ำจะเจ๋งโตสับเก่าโตละ ก็จะทำสักสิบลูกพอนะคะ ได้แล้วห้าลูกเหลืออีกห้าลูก เหลืออีกสี่ลูกจ้ะ ทำพอกินนะคะ โอเคได้แล้วจ้า หกลูกละ นะแบะแบะออก ใส่ไส้เข้าไปไม่ต้องปั้นไส้วางลงไปเลย ทีนี้ก็ปั้นแล้วทีเนี้ย ไส้มันทะลักออกมาก็เอาสาคูนะกบเข้าไปจ้ะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ หมูไทยตายเหล็กอะฮะเจ๋งต้องเคยหยุ่นจะตักละโอเค กี่กี่เม็ดละเจ็ดเม็ดละ เจ็ดเม็ดละ แปดเม็ด ปะรับละ เจ๋งต้องสับรับจะเกาละ เจ๋งกำโต้เสร็จทรายอ่ะ กินไม่หมดนะคะทำเยอะกินไม่หมดจ้าทำสักสิบเม็ดก็พอแล้วจ้ะ 撳嗰陣時就一就佢啊，就住就住咁樣撳㗎，如果太大力咧，佢就散㗎啦。โอเค ได้ละเม็ดสุดท้ายจ้ะ เม็ดสุดท้ายแล้วนะคะ 最後啦啊，最尾啦，十粒。ก็หามเจงฟันเลยเจงเฉิงฝันกะฮะ ก็ไส้ก็จะเอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันหลังจะเอาแช่ตู้เย็นไว้ไว้ทำก๋วยเตี๋ยวหลอดจ้ะเดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวหลอดให้ดูนะคะ เอาเราเอาเราฟันก็ที่หามเลยเจงก็ที่เฉิงฝันกะ โอเคเม็ดสุดท้ายจ้า โอเคเสร็จเรียบร้อย ส่วนอันนี้ก็เก็บไว้นะคะเก็บไว้จ้า ส่วนอันนี้ก็ไม่เอาแล้วจ้ะ ทำได้แล้วสิบเม็ดพอดีนี่จ้ะ เตรียมเตรียมหม้อไว้สำหรับนึ่งเลยจ้ะก็มาจุนไปก็ที่อ่ะก็บอกอยู่เลยเจ้งกะละจุนไปเจ้งละ เตรียมเตรียมที่จะเตรียมใส่อ่าเตรียมหม้อไว้ต้มน้ำร้อนให้ร้อนแล้วอันนี้น้ำร้อนแล้วถึงจะใส่อันนี้เข้าไปอ่านึ่งประมาณสักแปดนาทีจ้ะก็มาเจ้งตายคอยละปะฟันจงจอยาวละเอาละอะไรไทยละ มาจ้าเตรียมเตรียมหม้อสำหรับนึ่งแล้วใช้กระทะนึ่งนะคะไม่มีซึ้งจ้ะ โอเคเปิดไฟรอให้ รอให้น้ำร้อนก่อนแล้วถึงจะใส่ลงไปนะคะนึ่งประมาณแปดนาทีจ้ะก็มาตั้งตัวสวยขวัญที่เอาสิ้นจีฟองไส้ไหมหล่อเฮยเจ้งปะฟันจงอ่ะอีกายก็ตั้งตัวสวยขวัญที่เอาสิ้นขำกอย 冚蓋先，等啲水滾之後先放落去啊！รอให้น้ำเดือดก็ใส่เข้าไปจ้ะ มาจ้าน้ำเดือดแล้ว โอเค水滾之後เราจะ放落去嘅啊，蒸八分鐘嘅啊，นึ่งประมาณแปดนาทีค่ะ ปิดฝาไว้อย่างเดิมแปดนาทีจ้า เดี๋ยวมาเจอกันจ้าจุนเทากีมาจ้า เกาใส่จงละโอเคครบเวลาแล้วนะคะ โอเคแล้วทีนี้เราจะมาทาน้ำมันสุกจ้า ก็มาฉาก็ที่สุกเหยาเราเฮ้ยอ่ะก็มาฟองที่โซยโซก็ที่สุกเหยาเราเฮ้ยทาน้ำมันนะคะ น้ำมันที่สุกแล้วนะคะ เราทำสุกแล้วนะคะ เราทาลงไปจ้า มันจะได้ไม่ติดนะคะเคยจะเคยจะเดิมใส่อาชีกะชาเราเฮ้ยจ่อมชีกะล่ะโอเคชาเราเฮ้ยละโอเคเร่งช่วยเลยสิถ้าตันไปตากาไทยชิงชิงชอชออ่ะเดี๋ยวจะให้ดูแบบชัดเจนเลยจ้า โอเค เตรียมจานไว้จ้า ใส่ผักกาดหอมรองไว้จ้า เพื่อความสวยงามแล้วเราจะกินผักกาดหอมด้วยจ้ะก็ยงก็ที่แอซ่านชอยหลองแล้วก็กระตีบจ้ะฮะอ่าเขายีเสกาซ่านชอยเขายีเลยส่งแกอ่ะ好啦，跟住掃咗油之後咧，就拎出嚟啦，就拎出嚟放喺個碟嗰度，เราเอาเราก็จะเอาออกมานะคะ วางลงไปในนี้นะคะโอเค ไม่ติดเลยนะคะ蒸嗰時唔好放得咁埋啊，如果唔係佢黐埋一齊㗎，放開少少，有啲位俾佢啊，冇黐得咁埋，熟咗冇所謂嘅，熟咗可以黐埋，冇所謂，因為搽咗啲油啊嘛，佢唔會黐嘅。โอเค เสร็จเรียบร้อยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ搞掂啦，咁啊整再整仲未完㗎，ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมาโรยด้วยกระเทียมจ้า เราจะมาโรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ咁啊就揼呢個誒炸炸蒜蓉啊，炸蒜頭啊，放落去啊，少少啊。เราก็โรยด้วยกระเทียมที่กระเทียมเจียวนะคะ ใส่ลงไปนะคะโรยด้วยกระเทียมเจียวจ้าโอเค ส่วนที่เหลือก็ไว้ทำกระเทียมเจียวจ้ะเอาไว้ทำน้ำมันกระเทียมนะคะ โอเคจ้ะทีนี้เราก็มาเสิร์ฟ ใส่พริกขี้หนูเข้าไป 落啲辣椒啊，泰國人咧可以送辣椒同埋生菜食噶。我就放呢粒呢呢個三粒呢個辣椒落去，跟住咧就放啲芫茜落去啦，嗱，แล้วก็ใส่ผักชีโรยหน้าเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยจะทำง่ายและอร่อยด้วยนะคะ嗱，搞掂啦，西米粉果，泰式西米粉果就搞掂，攤凍佢食嘅喎。เออรอให้พักให้เย็นแล้วกินถึงจะอร่อยนะคะ โอเคไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จอยกินแต่กันบ๊ายบาย。